ดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงมือ ทำการผัดไทยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นพี่อ้อมก็จะใส่หอมเจียว ใส่หอมลงไปเจียว ใส่หัวไชโป๊ ซอยลงไปด้วย พร้อมกับ กุ้งแห้งนิดหน่อยค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หอม ผัดให้หอมเลย ปึ๊บ อ้าวกระทะกิ้งค่ะ กระทะกิ้ง <laughs> ผัดให้หอมเลยจ้ะ ผัดให้หอมเสร็จแล้ว ใส่น้ำผัดของเรานะคะ ใส่น้ำผัดของเราลงไป น้ำซอส น้ำปรุง มะขามเปียก น้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ เส้นใส่ลงไปเลย อันนี้1จานนะคะ1จานนี่น้ำปรุง1ถ้วยคือประมาณสัก2กระบวย2ทัพพี ถ้าทำรสจัดก็ทัพพีเดียว ถ้าทำรสไม่จัดก็2ทัพพีค่ะ ผัดลงไป นี่จ้ะผัดลงไป ให้เส้นมันแห้ง เดี๋ยวเส้นมันก็จะดูดน้ำหมดเลย มันก็จะไปอร่อย ที่เส้นจ้ะผัดลงไปผัดลงไป จ้ะ พี่อ้อมก็จะใส่ ลงไปด้วยจ้า ลงไปด้วยนะชิ้นใหญ่ๆ เห็นเนื้อเห็นหนังอ่ะ เสร็จแล้ว พี่อ้อมก็จะใส่กุ้งลงไปจ้ะที่ พ่อบ้านเขาบอกขอ2ตัวพอ ใส่กุ้งลงไป พ่อบ้านบอกขอ2ตัวพอ กินไม่ได้คอเลสเตอรอลสูงจ้ะ กินเยอะไม่ได้ ค่ะ จะรอให้มันสุก พี่อ้อมขอใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดนะจ๊ะ เพราะเส้นกับน้ำถ้ารวมกันแล้วมันติดจ้ะ นี่จ้ะลงไปเลยเห็นไหมจ๊ะ ตัวใหญ่เด้งมาก จ้ะ เสร็จแล้วพี่อ้อมก็จะใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่เลย ไข่แตกด้วย <laughs> นี่จ้ะใส่เลยจ้ะ ใส่เลย กบกุ้งสักหน่อยค่ะ อุ้ย สวยเลยโทษทีค่ะ ใส่กุ้งสักหน่อย เสร็จแล้ว กลับค่ะ กลับ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ แห้งแล้ว พี่อ้อมก็จะใส่ผักค่ะ ถั่วงอก แล้วก็ผักมะกบ ผัดรวมกันกับเส้น อีกแล้วจ้ะ กระทะกระดกกระเดี้ยนจ้ะ นี่จ้ะ เนาะ ทำแบบบ้านๆ เสร็จแล้วจ้า ผัดไทยกุ้งสดของพี่อ้อม เสร็จแล้ว จ้า